คุณผู้ชมวันนี้จะรีวิวอาหารที่สั่งผ่านแอป Delivery นะครับวันนี้เราสั่งผ่านแอป Robinhood ครับช่วงนี้ Robinhood ช่วงปลายปีเนี่ยนะครับเขาจะมีโปรโมชั่นเยอะนะครับถ้าทางเงิน SCR จะเหลือเลยออกมาโปรโมชั่นเยอะมากวันหนึ่ง2รอบ3รอบนะครับ วันนี้นะครับมีรอบเช้า50นะครับสั่ง150ลด50 บาทพอรอบเย็นก็เป็นสั่ง100ลด40 บาทนะครับ ร้านนี้ครับเราลองสั่งมาดูชื่อว่าร้านขาหมูเตาถ่านยงเจริญนะครับตอนที่เรามารีวิวนี่คือรีวิวตอนดึกแล้วนะครับร้านเขาปิดแล้ว ร้านนี้จะอยู่ยงเจริญนะครับยงเจริญเปิด 4 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มทุกวันนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับผมว่า นะครับเขาก็มีนี่นะครับมี พริกกระเทียมนะครับนี่สั่งละ2กล่องครับพริกกระเทียมให้นี่นะครับพริกกระเทียมชุดแค่นี้2กล่อง นะครับก็มีอะไรอ่ะมีน้ำส้มนะฮะ มี น้ำพะโล้ขาหมูให้นะครับมาดูกันนะครับ40 บาทครับอู้ตายแล้ว กล่องใหญ่จริงแต่เปิดไปข้างในไม่มีอะไรนะครับ40 บาทครับ มีแค่นี้ ในไม่ตรงปกด้วยรูปบอกพิเศษมีไข่นะครับเดี๋ยวนี้คือ40 บาทธรรมดามาดูพิเศษ นะครับพิเศษในรูปแอปนะครับมีไข่นี่ไข่เคยก็ไม่มีนะครับนี่50 บาทคุณผู้ชมดูครับ40 บาทกับ50 บาท นะครับแทบไม่เห็นความแตกต่างกันสักเท่าไหร่50 บาทข้าวเยอะขึ้นมาหน่อยนึง หมูเยอะขึ้นมานิดนึงนะครับมาดู40 บาทหมูกี่ชิ้นเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 ชิ้นอ่ะมาดู50 บาทหมูกี่ชิ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ชิ้นประมาณ11 ชิ้น12 ชิ้นนะครับ เพิ่มข้าวมาเท่านี้เอง นะครับ แล้วนี่ครับพอดีมันไม่ครบโปร100นะครับผมก็เลยต้องสั่งข้าว10 บาทคุณผู้ชมดูข้าว10 บาท น่าเกลียดมากครับ10 บาทประมาณเห็นเขาคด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 มาเลยฮะแค่นี้ประมาณข้าวถ้วยครึ่งเองมั้งเนาะ10 บาทน่าเกลียดเกินไปครับร้านนี้ถือว่าแพงนะครับ นี่ฮะ40 บาท50 บาท ข้าว10 บาท แค่นี้นะครับผมว่าแพงนะ เดี๋ยวดูรสชาติจะได้เรื่องไหมนี่นะครับคุณผู้ชมชิมแล้วนะครับ ตัวหมูเขาจืดนะครับ ไม่รู้ต้มยังไงต้มจืดมากเลยนะครับหมูนี่ขาหมูนี่จืดมาก น้ำพะโล้ก็ เค็มๆหวานนิดหน่อยนะครับ โดยรวมก็ธรรมดาธรรมดานะครับแต่ดูที่ราคาถือว่าแพงนะครับ40-50 บาท นะครับ แล้วดูข้าว10 บาทนี่ ตะกะตีดหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมพิจารณาเอาแล้วกันนะครับร้านไหนดีเราก็อวยร้านไหนห่วยเราก็ด่าเพราะเราเสียตังค์ซื้อมากินเองนะครับขอบคุณและสวัสดีที่ติดตามรับชมการรีวิวนะครับ